สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับกำลังหาอนิเมะสายลับในโลก steampunk ที่มีเรื่องราวการเมืองแบบเข้มข้นอยู่นะครับ ผมมีเรื่องมาแนะนำครับกับ Princess Principal เรื่องย่อนะครับ หลังจากการค้นพบแร่แรงโน้มถ่วงคาร์โบไลท์ประเทศอัลเบียนได้เกิดการปฏิวัติ และสร้างกำแพงแบ่งแยกเป็นฝ่ายประชาชนและฝ่ายขุนนาง กลุ่มหลักของเรื่องนี้คือ 5 spy สาวจากฝั่งประชาชน ที่มีฉากหน้าเป็นนักเรียนในโรงเรียนของเหล่าขุนนาง มีสมาชิกดังนี้ ชาลอตเจ้าหญิงของฝั่งขุนนางทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญๆต่างๆ ได้ เบียทริส นางกำนัลของเจ้าหญิงกับความสามารถในการแปลงเสียง แองจี้ สาวน้อยที่ชอบบอกว่ามาจากดาวกิ้งก่าดำ มีความสามารถรอบด้าน โดยเฉพาะการโกหก ชิเซะสาวน้อยชาวเกาะผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ด้วยดาบ โดโรธี สาวใหญ่เชี่ยวชาญการขับรถและมีเสน่ห์เป็นอาวุธทำไมเจ้าหญิงถึงมาช่วยฝั่งประชาชน และสาวๆคนอื่นๆ จะมีประวัติอะไรรอคุณอยู่ ไปดูกันเองดีกว่าครับผม เรื่องนี้เป็นอนิเมะ original นะครับ เริ่มต้นด้วยทีวีซีรีส์ 12 ตอน ต่อมาเป็น special ตอนสั้นๆนะครับ 3 นาที 6 ตอน เป็นเรื่องราวระหว่างทีวีซีรีส์นะครับ ข้ามไปเลยก็ได้นะอันนี้ ต่อมาเป็น Movie Cloud Handler Chapter 1 ความยาว 54 นาที ตามมาด้วย OVA Busy Easy Money 7 นาที ต่อมาเป็น Movie Chapter 2 ความยาว 55 นาที ตามมาด้วย OVA Revealing Review 7 นาที ต่อมาเป็น Movie Chapter 3 ความยาว 1 ชั่วโมง ตามมาด้วย OVA Cost for Custom Car 8 นาที ต่อมาเป็น Movie Chapter 4 ความยาว 1 ชั่วโมง ตามมาด้วย OVA Fabulous Platypus ที่รอฉายครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดี ข้อแรกครับ เรื่องนี้สร้างโลกในแนว steampunk ออกมาได้อย่างน่าสนใจ ใส่ใจในรายละเอียดทั้งสถาปัตยกรรม ยานพาหนะ และนวัตกรรม แสดงให้เห็นถึงโลกของเหล่า spy ได้อย่างน่าสนใจ โดยที่ยังไม่ลืมที่จะเล่าเรื่องราวของเหล่าคนธรรมดา เสริมทับด้วยเพลงประกอบที่โคตรเข้ากันทั้งในฉากชีวิตประจำวัน และก็ Action โลดโผนของเหล่า spy ข้อต่อมาครับ เรื่องราวการเมืองในเรื่องนี้เข้มข้นมาก น่าติดตาม ตัวละครแต่ละคนมีเหตุมีผลทำไมถึงกลายเป็น spy ทำไมถึงต้องการหลบหนี บอกกันเลยครับว่าผู้กำกับมีของนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดี ข้อแรกครับความต่อเนื่องครับผมแบ่งย่อยได้เป็น 2 อันนะครับ อันแรกก็คือ ตอนในทีวีซีรีส์มันไม่เรียงไทม์ไลน์ให้ครับ ก็ตามชื่อตอนที่คุณเห็นนั่นแหละทำให้ความสัมพันธ์กับการรวบรวมกลุ่มของตัวละครมันจะสับสนนิดนึงนะครับ อันที่2นะครับบางตอนคือจบแบบโอ้โห จบงี้เลยเหรอ ตอนต่อไปจะเป็นไงวะเนี่ย พอตอนต่อไปมาดื่มชาชิลเลย เฮ้ย ได้เหรอวะเนี่ย ข้อต่อมาครับ เป้าหมายหลักที่ตัวละครตั้งไว้มันใหญ่มากเลยครับ ในทีวีซีรีส์ดูไปยังไม่รู้สึกเลยว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ แต่ด้วยความอารมณ์ค้างนะครับ ผมก็รีบไปดู movie ทั้งหมดเลย แต่อ้าว อารมณ์ค้างเหมือนเดิม4 movie มันยังไม่จบว่ะ สรุปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังหาเรื่องราวของ spy ใน setting แบบ steampunk ในเนื้อเรื่องแบบจริงจังให้น่าติดตามนะครับ ดูไปเลยครับเรื่องนี้ผมแนะนำเลย ช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมนะครับลำดับการดูก็ตามที่ผมพูดไปในช่วง info เลยนะครับ เรื่องนี้นะครับ movie ตามที่ผู้ผลิตบอกเนี่ยจะมี 6 part เดี๋ยวตอนนี้ใหม่มาผมใส่เพิ่มให้นะครับในลิงก์เนี่ยแต่ถ้าคุณอยากจะหาเรื่องเบาๆดูนะครับเรื่องนี้ไม่เบานะครับผมข้ามไปดูเรื่องอื่นเลยดีกว่านะขอปิดท้ายด้วยเพลงลื่นๆหูเหมือนเดิมนะครับผมไปหาเรื่องมาดูต่อดีกว่า บายครับผม
I will never be deceived. I'm a girl that sees through lies. 'Cause I know.
Couldn't trust no one, they staying high. Now I've got the future right in my sight.